เมื่อบรูโน่ยอมหลีกทางให้อีริคเซ่นยิง สามนักเตะมากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ได้แก่คริสเตียนอีริคเซ่นวิกเตอร์ลินเดอเลิฟและจอห์นนี่อีแวนโดยเฉพาะอีริคเซ่นที่สร้างความประทับใจได้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงในเกมนัดสุดท้ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูคว้าชัยเหนือวิลล่า 2-0 โดยประตูปิดท้ายของอีริคเซ่นมาจากจุดโทษช่วงท้ายเกมซึ่งบรูโน่แฟร์นันเดสยอมหลีกทางให้เพื่อนร่วมทีมได้ซึมซับช่วงเวลาสำคัญในเกมสุดท้ายของเขาที่บ้านหลังนี้ตลอด 3 ฤดูกาลอีริคเซ่นลงเล่นให้แมนยูไนเต็ด 107 นัดพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและ FA คัพแม้จะพลาดนัดชิงบางรายการด้วยอาการบาดเจ็บแต่เขาไม่เคยหายไปจากจังหวะสำคัญของทีมแม้ฤดูกาลสุดท้ายจะมีเสียงวิจารณ์เรื่องความเร็วที่ลดลงแต่เขายังคงเป็นกำลังหลักในแดนกลางด้วยวิสัยทัศน์และความนิ่งที่หาได้ยากในพรีเมียร์ลีกเขาทำประตูได้รวม 8 ประตูโดยมีไฮไลท์ในเวทียุโรปจากเกมพบ FC ทเวนเต้และเฟเนบาเช่ที่แสดงให้เห็นถึงความเก๋าในระดับนานาชาติทั้ง 3 คนได้รับการปรบมือจากแฟนบอลทั้งสนามในเกมนัดอำลาเพราะพวกเขาไม่ได้แค่เล่นฟุตบอลแต่สร้างเรื่องราวและความทรงจำร่วมกันกับแฟนบอลสำหรับอีริคเซ่นวัย 33 ปีเขายืนยันว่าจะไม่กลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดและกำลังเป็นที่จับตามองจากหลายสโมสรโดยเฉพาะอาแจกอดีตทีมที่ปลุกปั้นเขาก่อนย้ายมาแจ้งเกิดกับสเปอร์ในปี 2013 ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล